สวัสดีครับ วันนี้ผมมีความภูมิใจที่จะได้นำเสนอ พระ รูปเหมือนหล่อหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับ เนื้อเงิน รุ่นบารมีธรรมนะครับ พระชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นถือได้ว่าเป็นพระหลักชุดนิยมนะครับ ของหลวงปู่แสงญาณวโร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อเงินนะครับ จะเป็น พิมพ์ที่สร้างน้อยนะครับ ของรุ่นบารมีธรรมนี้ จะสร้างเพียงแค่สองร้อยองค์นะครับ และองค์นี้ก็เป็นหนึ่งในสองร้อยองค์นะครับ ของรุ่นบารมีธรรม ซึ่งเป็นเนื้อเงินนะครับ กับองค์นี้ ที่เราได้ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้มอบมาให้สำหรับรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ไว้ศึกษา กัน นะครับเบื้องต้นก็ดูพิมพ์ทรงนะครับ สำหรับรุ่นบารมีธรรมนะครับจะเป็นเนื้อเงิน ด้านหลังจะต่อโค้ดมอม้านะฮะ โดยปกติแล้วพระชุดนี้นะครับ หลังจากสร้างหล่อเสร็จแล้วก็จะมีการชุบขัดผิวด้วยชุบเงินแล้วก็ขัดผิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามซอกเราจะเห็นประกายของน้ำทองนะครับหลังจากการชุบ แล้วก็เป็นผิวเงินมันวาวนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก พระ อื่นๆนะครับที่ หลังจากหล่อหรือว่าปั๊มเสร็จ มักจะไม่ค่อยได้ชุบอีกครั้งแต่ตรงนี้มีการชุบแล้วก็ขัดผิวอย่างสวยงามนะครับหมายเลขสองสี่นะครับ ใต้ฐานมีโค้ด นะครับ เป็นอักษรย่อสอเสือนะครับ กับประกายรัศมี นะครับ อักษรย่อของชื่อหลวงปู่นะครับ ให้พิจารณาที่ใบหน้าหลวงปู่นะครับ จะมีความคมและคมชัดลึกนะครับ เบ้าตาเม็ดตาจะเป็นหลุมรูลึกนะครับ นี่ครับ ในในซอกลึกๆจะมีน้ำทองนะครับ สวยงามนะครับ องค์นี้สร้างตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้านะครับ ยังมีความแวววาวอยู่เพราะว่าพระอยู่ในกล่องเดิมๆนะครับ ก็ได้มาพร้อมกล่อง เอามาส่องให้เพื่อนๆได้ดูกัน จะได้จดจำได้นะครับ วันข้างหน้านานไปอาจจะลืมเลือนได้ แล้วก็ สามารถย้อนกลับมาดูที่ รีวิวชุดนี้ได้นะครับ นี่ครับ จะมีความงดงามคมชัดลึกนะครับ พระชุดของหลวงปู่แสงนะครับ ทุกชุดนะครับ จะได้รับเมตตาจากหลวงปู่ ในการจัดสร้างทุกชุด นะครับ ด้านหน้ามีอักษรคำว่าบารมีธรรมนะครับ ที่ใต้ฐานนะครับ ต้องจดจำที่ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ พิมพ์ทรง นะครับ มีความ คมชัดลึกและสวยงามนะครับ การสร้างหล่อปั้นหุ่นนั้น ด้วยฝีมือช่างชั้นครูนะครับ งดงาม ดูง่ายครับ ด้วยจำนวนการสร้างนะครับ ที่มีจำนวนน้อยนะครับ เพียงสองร้อยองค์ทำให้เป็นที่ ปรารถนาและก็ในสายตรงหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดนะครับ ก็จะแสวงหากันนะครับ ไปที่หวงแหนใครที่มีอยู่ก็หวงแหนนะครับ ส่วนสนนราคานั้นก็ว่ากัน มากโขอยู่ทีเดียวนะครับ นอกจากว่าเราจะสามารถ เช่าในราคาแบ่งปันจากผู้ที่ สายตรงนะครับ ที่เขามีเยอะ จำนวนการแบ่งนะครับ งดงามทีเดียวนะครับผม นี่ครับโปรดสังเกตที่มอม้าด้านหลังจะเป็นตัวตอกมอม้านะครับ ที่ชายสังกติด้านหลังนะครับ ชัดเจนนะครับ ให้จดจำเอาไว้นะครับ ว่าฟอนต์อย่างนี้ นะครับ ที่ด้านหลังผ้าด้านหลังก็จะมีลายอักขระคาถานะครับ ที่หลวงปู่ได้เมตตามอบไว้ให้นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ เปี่ยมด้วยเมตตามหานิยมนะครับ อันนี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่มอบไว้ให้นะครับ ก็ได้นำมา ประดับไว้ บนรูปหล่อ รูปเหมือนหล่อของหลวงปู่ ที่พระอาทิตย์ด้านหลังนะครับ อย่างลงตัวและสวยงามนะครับผม พิมพ์ทรงโดยรวมเส้นสายลายจีวรนะครับมีความคมชัดงดงามมากนะครับ ใบหน้าจะเหมือนหลวงปู่มากนะครับ และด้วยหุ่นพิมพ์ที่ สมบูรณ์นะครับ ผู้มีไว้ครอบครองบูชาก็จะเปี่ยมด้วยโภคทรัพย์นะครับ มีความเชื่อกันแบบนั้น นะครับเมตตามหานิยม เป็นหนึ่งนะครับ หลวงปู่แสงยานวโรนั้น นับได้ว่าเป็นพระอรหันต์ แห่งยุคนะครับ ที่ยังครองสังขารอยู่ จนถึงทุกวันนี้ จนทุกวันนี้ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหานะครับแวะเวียนไปกราบนมัสการกันไม่ขาดสายนะครับ หากท่าน ได้มีโอกาสแล้วไม่เหลือบาขอแรง ขอเชิญชวนให้ ได้ไปกราบนมัสการท่านสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต นะครับ ขยายให้ดูนะครับใต้ฐานนะครับมีโค้ด ชัดเจนนะครับ ร่องรอยการตะไบใต้ฐานให้สังเกตนะครับ ฟอนต์ตัวเลขที่ตอกนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ขอให้จดจำเอาไว้ หากวันหน้าวันหลังได้พบเจอ สามารถมาเปิดคลิปนี้เทียบดูได้นะครับ การลืมนะครับ นี่อันนี้ก็อยู่ในกล่องเดิมๆนะครับผม ครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้หยิบยืมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้ามีของดีๆจะเอามาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ